ปีมุกตัวอยากก้าไปแกเอง ฮะ ปีมุกอยากก้าไปแกเองไงเที่ยวจัง หน่วยก้าไปชี้เดียวเดี๋ยวหน่วยไม่อ่านมันตู้ ตัวไม่เหรอกว่า นั่งดูรองเท้ากว่า
ไม่ติด
ไม่ติดเลย
เขาพิมพ์ว่าเขาพูด
มาที่
วางคุยเล่งเสร็จนะ
มีความห่วงใยและขอเป็นกำลังใจให้ผู้
เขาต้อง รอเขาพูดไอ้นี้สักก่อนอ่ะ
นี้
ตายโอ่งเลยกูไขว่ติดตายโอ่งเลยกันนั้น
หนูจำได้ว่าถ้าแจ้งเรื่องไฟฟ้าคัดของงานกดนึง
สมุทรสาคร อำเภอเมืองจังหวัดเลยเจ้าหน้าที่ดำเนินการแก้ไขขออภัยในความ
สีเลือดไม่เกี่ยวอะไรกับไอ้นี้เลย
ระบบกำลังโอนสายไปยังเจ้าหน้าที่ การสนทนาของท่านจะถูกบันทึกและการปรับปรุงการให้บริการในอนาคต
เนี่ย กวดกันรูปปีมุกไปที่
ดูตัวอยู่ที่แจ้งโตอยู่ถ้าจะรู้ เร็ว
1129 PEA Contact Center สวัสดีค่ะ ดิฉันกิตพรรับสายยินดีบริการสอบถามด้านใดคะ
ตอนนี้ควายไม่หม้อค่ะ
มีไฟไหม้มิเตอร์เหรอคะมิเตอร์ระเบิดเหรอคะ
ใช่ค่ะ กองหมูตำบลนาโพ
เป็นหม้อมิเตอร์หรือหม้อแปลงคะ
หม้อมิเตอร์ค่ะ
หม้อมิเตอร์นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวรบกวนนะคะ ผู้ใช้ไฟแจ้งดับเพลิงเบื้องต้นก่อนนะคะ
ตอนนี้แจ้งแล้วค่ะแต่ว่าโตเหยียบไกวนแต่ว่าโตหาใครไม่ได้เลยนี่โตไม่ติดเลย
โทรหาดับเพลิงไม่ติดเหรอคะ
โตหาพี่อะไรไม่ติด
โทรหาการไฟฟ้าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะโตหาการไขว่คว้านี่ไม่ติดเลยเวลาด่วนอะไรไม่ติดเลย
เรียนสายคุณอะไรคะ
คุณ Piyathida ชูแก้วค่ะ
ค่ะ คุณ Piyathida เป็นของมิเตอร์บ้านเลขที่เท่าไหร่คะ
บ้านเลขที่128ค่ะ
หมู่ค่ะ
หมู่ 5 ตำบลนาโพอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
นาโพทุ่งสงนครศรีนะคะ
เล็กมองไฟเหือนไหมอ่ะ
ใช่ นี่ถ้าไม่แจ้งดับเพลิงก่อนนี่ไม่ใช่ว่าได้ดับนี่ตู้แก้ตายเมื่อกี้
นี่
สักครู่นะคะเจ้าที่ตรวจสอบพิกัดให้ค่ะ
ตอนนี้ หมายเลขบัญชีเอ้ยหมายเลขผู้ใช้ไฟฟ้า020
ใช้ไฟช้าๆค่ะ 0200 อะไรนะคะ
020นี่ถ้า
ไฟดับหลังเดียวนะคะอยู่ตรง
ไม่ช่วยกันเองนี่ถ้าไม่ช่วยกันเองนี่ตายเลย
เกิดขึ้นตั้งแต่กี่นาฬิกาแล้วคะ
เกิดขึ้นตั้งแต่ตี 5ค่ะตี 5ตอนเย็น
5 โมงเย็นนะคะ
5 โมงเย็น
ตอนนี้ไฟฟ้าดับหลังเดียวใช่ไหมคะ
ตอนนี้ไกวคว้าหลับหลังเดียว
ดับหลังเดียวนะคะ
ค่ะ
ขอทราบเป็นชื่อหมู่บ้านหน่อยค่ะ
หมู่บ้านอะหมู่บ้านตำบลนาโพหมู่
หัว
มีชื่อหมู่บ้านไหมคะ
ก็บอกว่าหมู่
ไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านไม่ได้อยู่ในหมู่บ้าน
ไม่ได้หมู่ไม่ได้อยู่ในหมู่บ้าน
อยู่ข้างโดเนเจีย
อยู่ติดกับถนนเอเชีย
ติดถนนเอเชียนะคะ
เดี๋ยวนี้เขาเล่นตามไม่แก่เล่นโต๊ะนี่หายมันรวยร้อยโว้ กล้องเรามีนี่แต่หน่วยเล็กเดี๋ยวมันตู้ตรงหน่วยไม่อ่านปน ไฟติด ไฟติดแล้ว
ไม่ต้นอยู่กรุงเทพ
อ๋อเจอ
เออ
ก็ไม่แจกกว้างรอเรื่องนี่
ต้นอยู่กรุงเทพก็ไม่รู้ต้นอยู่กรุงเทพ
อ๋อเจอ
เออ ไม่ถ้ากล้วยติดหม้อกล้วยน้ำใจน้ำวันละใจน้ำมันกล้วยมันแหลงครับมา
เออมาเลย เอาถ้ามีผู้รับรับก็เดียวมั่วตัวเม็ดเจ๋เลย โอ้ย ตายเลยกันมานี่
มึงได้รู้แบบมั่งเลยจะไป
ได้แล้ว <laughs> แล้ว
กูว่าใจเลย.